ผมก็เริ่มจากคนที่ต้นทุนมันติดลบอะครับ คือเป็นลูกชาวนาโคตรจนอะต้นทุนติดลบทุกมิติไม่มีเงินทุนในการไปทำซื้อขายที่ดินมูลค่าสูงๆได้ จุดที่เริ่มต้นก็ติดลบจากการเป็นหนี้แบงค์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ติดลบโดยการที่จะเริ่มจะผ่อนแบงค์ไม่ไหวแล้ว แล้วก็เคยแย่สุดเคยคิดจะ ไม่มีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ทุกเรื่องที่ที่ทำเรื่องที่ดินอ่ะมันไม่จำเป็นต้องว่าเริ่มจากเป็นการที่คนมีเงินมาก่อน เริ่มมาจากติดลบนี่แหละครับติดลบก็ทำได้ติดลบแบบผมก็ทำได้ครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจง่ายดีแล้วก็สามารถยกตัวอย่างอะไรได้ชัดเจน
อืมคือได้ความรู้เยอะมากค่ะ ที่แน่ๆคือ มันได้เทคนิคแล้วก็ได้ไอเดีย ค่ะไอเดียในการไป adapt ใช้กัน เพราะว่าถ้าไปคอร์สอื่นน่ะ เขาอะสอนวิธีการคำนวณหรือว่าอะไรมันเกี่ยวกับพื้นฐาน ซึ่งเราไปเช็คที่อินเทอร์เน็ตมันได้ไง เขาไม่ได้สอนว่า วิธีการ เขาเรียกดัดแปลง เทคนิคอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมถือว่าคุ้มไหมคะที่ได้มาเรียนวันนี้
คุ้มมากค่ะ
คุ้ม
ค่ะอาจารย์สอนดีมากค่ะ เพราะว่าเอาประสบการณ์จริงมาสอนให้จากแบบ ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นอ่ะไม่เนื้อหาแบบนี้ไม่ได้มีในตำรา
รู้สึกอาจารย์มีความรู้ดีนะคะ แล้วก็ให้เกร็ดความรู้ที่หาที่อื่นไม่ได้ แล้วก็ทำให้ไม่ง่วง <chuckles> นะก็ก็คุ้มค่ะยิ่งกว่าคุ้มอีกไม่เลิกเลยอ่ะ
เรื่องเยอะมาก ก็รู้เรื่องเยอะมาก รู้รายละเอียด รู้การขายทั้งการซื้อการขายค่ะ
ก็ดีนะครับรู้สึกคุ้มค่าดีแล้วก็พนักงาน staff ดูแลดีแล้วอาจารย์เนื้อหาก็แบบว่า มีเทคนิคหลายอย่างที่เอาไปปรับใช้กับธุรกิจที่ทำอยู่ได้
อุ้ยสอนดีมากสนุกเนื้อหาเต็มที่เลย ถ้าไม่รีบว่า <laughs> พรุ่งนี้มีธุระตอนเช้าก็จะอยู่จนจบเลยค่ะ ขอบคุณคุ้มค่าสุดๆค่ะ
ครับก็ได้ความรู้มาเยอะมากเลยครับก็แบบว่าทั้งสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ในในด้านพวกนี้ครับก็สามารถตอบทุกคำถามได้เลยเพราะว่าทางวิทยากรก็มีความรู้ที่จะตอบมาแบบครบถ้วนจริงๆครับผม
การจัดงานครั้งนี้รู้สึกว่าประทับใจถึงได้อยู่ฮะรู้สึกว่าให้ความรู้แบบไม่ไม่รีบอ่ะ คือบางที่อาจจะ คือเป็นการเหมือนธุรกิจแต่ที่นี่ให้ความรู้จริงๆแล้วก็อะไรที่เน้นที่เป็น keyword สำคัญเนี่ยจะพยายามเน้นให้อันนี้ผมประทับใจมากถึงได้อยู่ถึงได้อยู่เย็นเลยเนี่ย
ก็ก็ถือว่าประทับใจมีได้ความรู้เยอะมากครับ เพราะว่าพี่ ปกติพี่เป็นผู้รับเหมา แต่ยังไม่ได้มาสัมผัสเรื่องพวกนี้ ก็ถือว่าได้ได้มุมมองเพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ ได้ความรู้เยอะครับอาจารย์ก็มีประสบการณ์เยอะ
ก็พอดีผมทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาอยู่แล้วครับ ก็กลัวเหมือนกันว่าจะมาพูดในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ก็มีข้อมูลใหม่ๆถ้าเทียบกับสิ่งที่จ่ายไป ผมก็ได้ข้อมูลใหม่ๆคุ้มครับเกินคุ้ม
โอ้วันนี้ได้ความรู้ครับเยอะมากแล้วก็เต็มอิ่มมากเลยครับเพราะว่าทั้งวันเลยวันนี้เข้ามาตั้งแต่แปดโมงครึ่งมีคนมาสัมมนาเยอะมากครับแล้วก็ วิทยากรก็ ความรู้มาแน่นมากมาจากประสบการณ์จริง
ก็ดีอาจารย์ก็สอนแนวแนวคิดแนวการทำงานพวกนี้ดี อ่าก็มีการตอบถามโอเคอาจารย์ก็มีความรู้ดีนะ
ก็เอ่อรู้สึกประทับใจ ที่วิทยากร มีความเก่งมีประสบการณ์ดีแล้วก็มีความรู้ ก็เคยไปสัมมนาที่อื่นมาหลายที่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ เอ่อคนนี้คือคนที่แบบ เอ่อจริงๆคือคนจริงๆที่แบบว่าเหมือนเอ่อเราสมควรที่จะเรียนรู้จากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนที่ขณะฟังอยู่ก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างนะคะที่จะไปต่อยอดคือจริงๆเอ่อ กำลังอยากจะสร้างบ้านขาย แล้วก็ก็ก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าวันนี้ได้อะไรเยอะมากเพราะว่าเราจะได้รู้หลักการแบบเลือกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เทคนิคการแบบว่าเออเราจะต้องทำยังไงกับที่ดินที่ได้มา